โอ้โห เกลือทุกคน ดอกที่สามครับทุกคน ดอกนี้ว่าไง โอ้โห โบนัสเข้าเฉยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไอ้องุ่นสวยอยู่ครับ ดอกนี้ ช่องกลางโลมาแล้วล่ะ เออ โลมาดอกนี้ก็ยังดีครับทุกคน สวยครับร้อยห้าสิบ ต่อด้วย ขวามาอีกหนึ่งทีเป็นไงอะสามร้อยไป โอ้โห ได้โลอีกมั้ยเนี่ย นี่ไง โลอีกหนึ่งที อีกหนึ่งร้อยบาท อะไรต่อ โอ้โห แตกดีจัดหกร้อยไปอีก ยังไง โอ้โห โลอีกหนึ่งทีว่ะ โอ้โห แตกดีจริงว่ะวันนี้ทุกคน สูตรนี้นะ สูตรเขาดีจริงอ่ะ ผู้บ่าวสาวแตกคนนี้นะ
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
เออ
ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เช็คเช็ค กราบสวัสดีนะครับทุกคน พ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของช่อง Boon Black นะครับทุกคน เออ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเสี่ยเตอร์อีกเหมือนเดิม วันนี้ก็มาทำคลิปของผู้บ่าวสาวแตกนะครับทุกคน พี่ทำทุนหนึ่งพัน สี่สิบห้าสามครั้งเจ็ดสิบห้าสามครั้ง ร้อยห้าสิบยาวๆทำ ทำให้หน่อย แอดถ้าเล่นได้กำไรเลิก ถ้าได้กำไรเยอะขอสองร้อยเออเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปแบบให้เล่นเกมนะครับทุกคนแจกทุนนะครับเร็วๆนี้แหละทุกคน ผมก็น่าแจกทุนเนี่ยน่าจะทำเกมมาให้ทุกคนเล่นแล้วก็เดี๋ยวแจกทุนนะครับทุกคน แต่วันนี้ก็ไปดูในเกมมาเลยด้วยทุกคน เบ็ดสี่สิบห้าบาทไปเลยสามครั้งไป ดอกแรก ว่าไง โอ้โหสวยครับองุ่นดอกนี้ พอได้พอได้ครับพอได้ โอ้โหสิงโตเป็นไงอะ เกือบนะเยอะเลยอะครับ โอ้โหเกลือ ดอกสุดท้ายไป ว่าไง เอ้ยองุ่นองุ่นเหมือนดอกแรกเลยดอกนี้จำได้ โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพิ่มเบ็ดเป็นที่เจ็ดสิบห้าบาทอีกสามครั้งนะครับทุกคน ดอกแรก ยี่สิบห้าบาทป่ะ ดอกที่สอง ยังไง โอ้โหเกลือทุกคน ดอกที่สามครับทุกคนดอกนี้ว่าไง โอ้โห โบนัสเข้าเฉยอ่ะ โอ้โห โบนัสเข้าที่สวยไป ไหนดู ดอกแรก ซ้ายมือก่อนเลย โอ้โหดาบคู่โดนไปทีลูกอือหือไม่โดน ดอกที่สองขวามือโอ้โหโล่อะ โลโลเฉย ตรงกลางไปทีสุดท้าย โดนเน้นๆไปทีลูก โอ้ยโดนจริงบิดกวินไปเลยทุกคน เออก็ได้อยู่อะครับก็ได้อยู่อะครับมีสวนมีสวนเด็ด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  ซ้ายมือไปโอ้โหโล่ว่ะ ทีสุดท้ายขวามือแล้วกันทุกคน อ้าว หมดแล้วนี่ว่ะโถจะให้ขวามือสักที หมดเฉยอะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากต่อไปก็ร้อยห้าสิบยาวๆแล้วกันทุกคน เอ้ยสวยครับ ร้อยสิบยาวก็เดี๋ยวดูกันมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็บวกมาแปดร้อยแล้วทุกคน เขาบอกว่าบวกก็เลิกนะครับทุกคนเราก็บวกมาแค่นี้เราก็ไม่พอหรอกเราขออีกสักหน่อยแล้วกัน ขออีกสักนิดแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โหเกลือครับ โบนัสเกือบเข้าอีกแล้วทุกคน น่าเสียดายอะครับ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยังไงยังไงเออจัดการมา ไหนไหนยังไง โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เอ้ยสวยครับโลดอกนี้ไป เออจากกันไปอีกครับสามร้อยไปดอกนี้ สวยๆโอ้โหองุ่นขวานร้อยห้าสิบไป free spin ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ เออ free spin มาแล้วแล้วแล้วเอาเรื่องว่ะทุกคนโอ้โห free spin ห้าว่ะ เอาเรื่องอยู่นะเออ free spin ห้ามาครับทุกคน ว่าไงว่าไง เอ้ยโลครับได้อยู่ได้อยู่ขวานช่องแรกมา ขวานช่องแรกอือหือไม่มาองุ่นก็ได้อยู่อะครับ ขวานมาอือหือไม่มา ไม่มาไหมเป็นไร เอ้ยสวยครับองุ่นดอกนี้ไป สิงโตโอ้โหช่องแรกนะถ้ามีสิงโตนะ ได้เยอะเลยนะบอกไว้เลยนะสิงโตนะ โอ้โห ไอ้องุ่นสวยอยู่ครับดอกนี้ ช่องกลางโลมาแล้วล่ะ เออโลมาดอกนี้ก็ยังดีครับทุกคนสวยครับร้อยห้าสิบ ต่อด้วย ขวามีอีกหนึ่งทีเป็นไงอะสามร้อยไป โหได้โลอีกมั้งเนี่ย นี่ไงโลอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งร้อยบาท อะไรต่อ โอ้โหแตกดีจัดหกร้อยไปอีก ยังไง โอ้โหโลอีกหนึ่งทีว่ะ โอ้โหแตกดีจริงว่ะวันนี้ทุกคนสูตรนี้นะสูตรเขาดีจริงอ่ะผู้บ่าวสาวแตกคนนี้นะ เออ เดี๋ยวมีคลิปแจกแน่นอนทุกคนเดี๋ยวคอยดูมีคลิปแจกแน่นอนครับบอกไว้เลยนะ โอ้โหสองพันหกกว่าทุกคน เลิกไหมทุกคนเลิกยัง ขอไปต่อสักนิดแล้วกันทุกคนให้มันครบสี่พันได้ไหม ให้มันครบสี่พันแล้วกันทุกคนขอไปต่ออีกสักนิดแล้วกัน เรามันชอบลั้นนะ <laughs> ที่มันเสียก็เพราะอย่างนี้แหละทุกคนผมอะ ขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ให้มันครบสี่พันสูตรเขาแตกดีนี่อีกสองร้อย โอ้โหสิงโตว่ะ ให้มันครบสี่พันทุกคน มันแบบเดี๋ยวมันจะชัดขาดเกินเกินไงก็ ขออีกสักหน่อยแล้วกัน โอ้โหดอกนี้เต็มหน้าพันสองไปเลยทุกคน โอ้โห ได้เลิกกันเลยทีเดียวนะครับดอกนี้นะ โอ้โหเหลืออยู่สองช่องเหลือไว้ทำไมเนี่ย โอ้โห ได้เลิกครับทุกคนสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ จบไปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยเต้ยคนนี้นี่เอง สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวว่าลาไปก่อนนะครับทุกคน ปิดแมสป้องกันโควิดด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย จบจบ